สวัสดีครับวันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้งซัมเมอร์โซลาร์เซลล์นะครับขนาด750วัตต์ ใช้แผงจำนวน4แผงนะครับ ที่บ้านเลขที่219นะครับหมู่4ตำบลแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับของนายกสำราญนะครับ บ่อนี้นะครับ เจาะไว้ที่60เมตรนะครับ ระดับผิวน้ำนะครับ จากพื้นดินนี่ อยู่ที่9เมตรนะครับ หย่อนท่อไปทั้งหมด10ท่อนนะครับ40เมตรนะครับ น้ำที่เห็นออกมานะครับอยู่ประมาณ 3.9 คิวนะครับ ท่อที่ออกเป็นท่อนิ้ว2นะครับ สวนของนายกนะครับของนายกสำราญแปลงนี้ก็คือเป็นสวนผลไม้นะครับ จะใช้กับ สวนผลไม้ต่างๆครับเช่น มะนาวส้มโอนะครับ อินทผลัมมะม่วง ขนุนนะครับด้านนี้นะครับขนุน แล้วก็พวกเงาะนะครับเป็นสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนที่สมบูรณ์ครับน้ำสมบูรณ์เลย ในน้ำที่เห็นที่ออกนะครับก็ ตอนนี้เวลา 12 นาฬิกา 14 นาฬิกานะครับ4นาทีนะครับหรือบ่าย 2นะครับ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งนะครับ โครงสร้างนะครับ ติดตั้งยึดแผงอย่างดีนะครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น DC ล้วนนะครับ เป็น DC ล้วนเลยนะครับ ในกล่อง control นะครับก็ มี เบรกเกอร์ DC นะครับตัวซ้ายมือนะครับตัวขวามือตัวสีแดงคือ surge กันฟ้าผ่า DC นะครับแล้วก็ใช้เป็น power plug นะครับจากทางร้านประกอบมาเพื่อ ในการ ให้ลูกค้าใช้ได้ต่อได้ง่ายนะครับ ส่วนทางร้านเรานะครับ ก็ได้เจาะ รูระบายอากาศให้กับ heat sink ของกล่อง control นะครับ นี่ครับ ตอก หลักดินนะครับหลักกาวนะครับ ไว้ให้ด้วยนะครับ ครับผมก็มาดูน้ำกันนะครับน้ำออก ดีมากครับ ก็ใช้กับสวนผลไม้นะครับก็เดี๋ยวจะปล่อยลงสระแล้วก็ขึ้นแท้งนะครับ ที่อยู่นะครับดูสวนผลไม้นะครับ กว้างมากนะครับของนายกสำราญนะครับ ก็ยังไงสนใจนะครับติดต่อที่ร้านมังกรฟ้าร้านสักอุทัยธานีได้เลยครับขอบคุณครับ